สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะและสำหรับท่านใดค่ะที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยนะคะท่านจะได้เป็นคนแรกค่ะที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีกุมทุกท่านคะดวงชะตาของท่านในช่วงวันที่ 16 ถึง 31 สิงหาคมจะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างมารับฟังกันเลยค่ะในช่วงระยะเวลานี้นะคะสำหรับคลิปนี้จะบอกการงานการเงินสุขภาพความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าและท่านจะต้องระมัดระวังเรื่องอะไรบ้างก็จะเตือนให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะหากมีเสียงดังเข้ามาแทรกบ้างกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะเรามาเริ่มที่การงานของท่านก่อนนะคะเป็นอันดับแรกในช่วงระยะเวลานี้นะคะชาวราศีกุมคนรอบข้างจะคอยช่วยเหลือสนับสนุนท่านดีค่ะทั้งคนที่บ้านและที่ทำงานรวมไปถึงคนที่เกี่ยวข้องกับงานของท่านการทำงานก็ถือว่าราบรื่นคล่องตัวมากขึ้นไม่ค่อยติดขัดมากเหมือนช่วงที่ผ่านมามีติดขัดอยู่บ้างแต่จะแก้ไขได้ง่ายขึ้นช่วงนี้ท่านไหวพริบและไอเดียดีแก้ไขกับปัญหาเฉพาะหน้าเก่งนะคะท่านจะมีคนดีคอยเคียงข้างคอยช่วยเหลือการติดต่อต่างๆจะราบรื่นมีโอกาสได้เซ็นสัญญามีคู่ค้าคู่สัญญาหรือว่ามีหุ้นส่วนช่วงนี้ท่านจะมีโชคมีลาภจากการเจรจาต่อรองมีโชคลาภจากการเดินทางหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรเป็นพิเศษนะคะท่านสามารถทำได้ในช่วงระยะเวลานี้โดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญมากๆนะคะอยากจะไกล่เกลี่ยอยากจะพูดคุยหรือว่าอยากจะทำความเข้าใจอยากจะคุยเรื่องงานเรื่องส่วนตัวได้หมดเลยค่ะช่วงนี้เหมาะมากๆเพราะว่าท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือและการเจรจาต่างๆคือพูดง่ายๆปากมีเสน่ห์ยังสามารถ เจรจาต่อรองคนยังเชื่อถือในคำพูดของท่านช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นนะคะจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเดินทางเป็นระยะระยะจะได้พบปะพูดคุยกับผู้คนมากหน้าหลายตาค่ะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการติดต่อประสานงานนะคะช่วงนี้ถือว่าราบรื่นขึ้นไม่ค่อยมีปัญหาแต่ก็ขอบอกล่วงหน้านะคะว่าช่วงระยะเวลานี้ให้ท่านทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบนะคะชาวราศีกุมรวมไปถึงท่านใดที่ทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมช่วงนี้คนจะเป็นอุปสรรคงานเข้ามาเถอะท่านทำได้ท่านรับมือได้กับงานต่างๆมัก แต่ว่าคนมักจะทำให้งานของท่านติดขัดล่าช้า งานมีปัญหาท่านต้องตามแก้ไข สั่งอีกอย่าง เข้าใจอีกอย่าง ท่านพูดอีกอย่างเขาจะแปลเป็นอีกอย่าง ช่วงนี้นะคะ ขอให้ท่านระมัดระวัง จะพูดจะสั่งการสั่งงานใครขอให้อธิบาย พูดให้เยอะๆ อธิบายให้ยาวขึ้น เพื่อป้องกันการผิดพลาด ถามตอบกันต่อหน้านะคะ ว่าท่านและเขา เข้าใจตรงกันดีหรือไม่ แล้วค่อยให้เขาตกลงแล้วค่อยให้เขาทำงานนะคะ ช่วงนี้การงานของท่านค่อนข้างหนักและเหนื่อยพอสมควร ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบจะเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะท่านใดที่ทำงานประจำนะคะ ช่วงนี้เหนื่อยมาก งานเยอะงานยุ่ง งานเก่ายังไม่เสร็จงานใหม่จอรอกันเลยทีเดียว และจะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามาเป็นระยะระยะ ฉะนั้นในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ขอให้ท่านทำงานด้วยความละเอียดรอบคอบ มีสติและมีสมาธิในการทำงานให้มากๆ ช่วงนี้ท่านใจร้อนวู่วามพอสมควร พร้อมที่จะปะทะหงุดหงิดง่าย ขอให้ท่านระมัดระวังอารมณ์ และควบคุมอารมณ์ของตัวท่านให้ดีๆนะคะ ช่วงนี้อุปสรรคและปัญหาเข้ามาเป็นระยะระยะค่ะ เรียกได้ว่าปัญหาเก่าจบไปปัญหาใหม่เข้ามาแทน ข้อดีนะคะ งานที่ท่านทำอยู่ในช่วงนี้สุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จ แต่กว่าจะสำเร็จท่านจะเหนื่อยมากๆ ทำงานไปปาดเหงื่อไปต้องใช้ความพยายาม และจะต้องอดทนสูง ช่วงนี้ประสิทธิภาพในการทำงานของท่านนั้น ถือว่าดีผลงานออกมาเป็นที่น่าพอใจ รับมือกับคนและงานได้ดี แก้ไขกับปัญหาได้เสมอ ช่วงนี้งานของท่านค่อนข้างที่จะจุกจิกพอสมควรนะคะ มีงานเร่งงานด่วนเข้ามาแน่นอน มีดวงได้แก้ไขงานให้กับมีดวงได้แก้ไขปัญหาที่คนอื่นทำผิดพลาด หรือว่าได้แก้ไขงานที่คนอื่นทำผิดพลาด ท่านจะโดนคนรอบข้างใช้ไหว้วานหรือว่าเรียกใช้บ่อยขึ้น ช่วงนี้เหนื่อยมากๆขอให้ท่านอดทนนิดนึงนะคะ พอผ่านพ้นช่วงนี้ไปท่านจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนั่นเองค่ะช่วงนี้ท่านใดที่ทำธุรกิจค้าขายนะคะ ช่วงนี้ท่านมักจะเจอกับลูกค้าที่เรื่องเยอะเรื่องมาก พูดจายั่วยุอารมณ์กว่าจะซื้อได้นี่โอ้โหท่านต้องอธิบายยืดยาว ขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อนยิ้มแย้มแจ่มใส ให้จัดโปรโมชั่นบ่อยๆ ไลฟ์สดบ่อยๆ สำหรับท่านใดที่ค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์ และยอดขายของท่านจะเพิ่มขึ้นค่ะช่วงนี้ท่านเหนื่อยแต่ยอดขายของท่านออกมาดี น่าชื่นใจหายเหนื่อย มีจังหวะที่ลูกค้าจะช่วยเหลืออุดหนุนสินค้าได้ลูกค้ารายใหม่ๆเพิ่มในขณะเดียวกันนะคะ ลูกค้ารายเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปจะกลับมา หากที่ผ่านมาท่านใดที่รับงานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำ ช่วงนี้งานพิเศษของท่านจะเข้ามาแต่จะมาแบบเร่งๆด่วนๆ มีการจำกัดเวลาในการทำ และบางครั้งจะมาในลักษณะของงานแก้ด้วยนะคะ ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์รับจ้างทั่วไปงานบริการต่างๆ ช่วงนี้งานดีขึ้นค่ะ ลูกค้ามีมาเรื่อยๆ งานหนักเงินดี ช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้ทำอะไรใหม่ๆ หรือว่าจะได้สัมผัสกับอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ ชาวราศีกุม การงานก็จะมีการปรับเปลี่ยนกระทันหันหรือว่าเปลี่ยนแปลงกระทันหัน งานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแน่นอนไม่มากก็น้อย เตรียมพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงได้เลยค่ะ มาที่การเงินของท่านกันบ้าง ช่วงนี้การเงินของท่านรายรับเพิ่มขึ้นค่ะ มีดวงได้เงินพิเศษ มีโอกาสได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ ท่านจะค้นพบช่องทางในการหาเงินเพิ่ม บางท่านนะคะ ช่วงระยะเวลานี้จะมีรายรับมากกว่า1ช่องทางค่ะหากการเงินของท่านเป็นเงินหมุน ช่วงนี้ท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้น แก้ไขกับปัญหาด้านการเงินได้เสมอ มีคนคอยช่วยเหลือ support ด้านการเงิน ข้อนี้ก็ชัดเจน แต่ว่าการเงินของท่านในช่วงระยะเวลานี้จะเป็นลักษณะของเงินหมุนนะคะ ได้มาจ่ายไป ช่วงนี้ภาระค่าใช้จ่ายจะเข้ามาอย่างต่อเนื่อง ท่านจะหมดเงินไปกับการเดินทางเพิ่มขึ้น จะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องเสียเงินไปกับรถและบ้านไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งเช่นอยู่ๆก็หลอดไฟขาดฝ้าน้ำหยดแอร์น้ำหยดนะคะ หลังคารั่ว ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบ้านจะเพิ่มขึ้นแน่นอน ขอให้ท่านใช้จ่ายอย่างมีสตินะคะ และท่านจะหมดเงินไปกับงานค่ะ เช่น บางท่านค้าขายซื้อของเข้าร้านสต็อกสินค้า ปรับปรุงต่อเติมร้านค้าหรือว่าบางท่านมีการลงทุนเพิ่ม บางท่านซื้ออุปกรณ์การทำงานบางอย่างเพิ่มเติม ช่วงนี้ท่านหมุนเงินหนักมากแต่ท่านหมุนเงินเก่ง ท่านจะมีวิธีหาเงินมาใช้จ่ายจนได้ บางท่านจะมีการนำทรัพย์สินไปแปลงเป็นเงิน หรือว่านำเงินเก่ามาใช้ก่อนนะคะ จะมีการนำเงินเก่ามาสำรองใช้ก่อน แต่หากท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียว เป็นพ่อบ้านแม่บ้าน เป็นคุณตาคุณยายวัยเกษียณ การเงินของท่านยังไงก็มีทางออก หากติดขัดมีปัญหาเอ่ยปากขอความช่วยเหลือออกไปก็จะสำเร็จนะคะ และคนในบ้านบางคนจะช่วยเหลือแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างแก่ท่าน หากท่านวิตกกังวลกลัวจะไม่มีเงินผ่อนชำระหนี้สิน ช่วงนี้ท่านรอดทุกเรื่อง มีคนคอยช่วยเหลือ แก้ไขกับปัญหาได้ ท่านจะได้ไปในที่ที่อยากไปค่ะ มีดวงได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้ ค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรบริวาร หรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ภายในครอบครัวจะเพิ่มขึ้น มีดวงหมดเงินไปกับการบำรุงสุขภาพหรือว่าดูแลสุขภาพรักษาสุขภาพนี่แหละค่ะ หากไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเอง ก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวของท่านนะคะ มีโชคมีลาภจากการเจรจาต่อรองและการเดินทางค่ะ ระมัดระวังการผิดนัดเลื่อนนัดให้มากๆ โดยเฉพาะนัดหมายที่เกี่ยวกับเงินเงินทองทอง ช่วงนี้ท่านจะเจอกับคนที่ไม่ทำตามคำพูด มักจะเจอกับคนที่ไม่รักษาคำพูด พูดอีกอย่างทำอีกอย่างถึงเวลาหาว่าไม่ได้พูดก็มี ฉะนั้นให้ท่านระมัดระวังให้ดีๆ และขอเตือนนะคะ ช่วงนี้ท่านใดที่ทำมาค้าขายทำธุรกิจ หากท่านจะให้เครดิตลูกค้าขอให้ท่านเช็คดูประวัติของลูกค้าให้ดีๆ อย่าไว้ใจลูกค้ามากจนเกินไป ระมัดระวังลูกค้าจะไม่ทำตามคำพูดนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ และขอเตือนอีกครั้งหนึ่งช่วงนี้ ขอให้ท่านใจเย็นอย่าใจร้อนวู่วามนะคะระมัดระวังอารมณ์ของท่านให้มากๆค่ะมาที่ความรักของท่านกันบ้างคนโสดช่วงนี้นะคะหากท่านเปิดใจจะมีคนใหม่ๆเข้ามานะคะแต่ช่วงนี้ท่านจะมุ่งมั่นเรื่องราวเกี่ยวกับการศึกษาหรือว่าทำงานหาเงินมากกว่าค่ะเป็นช่วงที่ท่านไม่ค่อยอยากมีความรักคือพูดได้ง่ายคุยได้แต่ไม่จริงจัง ไม่มีคนคุยก็ได้ฉันก็สนุกอยู่กับเพื่อนและมีความสุขอยู่กับคนในครอบครัวญาติพี่น้องอะไรประมาณนี้ส่วนท่านใดที่มีคู่และมีครอบครัวแล้วนะคะช่วงนี้ชีวิตคู่ ของท่านนั้นไม่มีอะไรมากถือว่าช่วยเหลือกันดีเป็นห่วงซึ่งกันและกันดีท่านและคู่ครองสามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้จะเป็นที่พึ่งให้กับท่านได้ นะคะสำหรับคู่ครองมีงอนกันบ้างหรือว่าไม่เข้าใจกันบ้างแต่ไม่ถึงขั้นทะเลาะกันรุนแรงหากท่านต้องการความช่วยเหลือหรือว่าติดขัดมีปัญหาในช่วงระยะเวลานี้นะคะให้ท่านปรึกษาคู่ครองได้เลยนะคะคู่ครองจะสามารถช่วยเหลือท่านได้มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างค่ะช่วงนี้ท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบายเล็กๆน้อยๆเช่นนอนไม่ค่อยหลับซึ่งเกิดจากความเครียดสะสมระมัดระวังอาการวูบบ้านหมุนมึนๆงงๆระวังความดันกำเริบภูมิแพ้กำเริบและมีอาการร้อนในระมัดระวังโรคประจำตัวเก่าๆที่ท่านเป็นอยู่จะกำเริบยังไงก็ดูแลสุขภาพนะคะอย่าทำแต่งานเพียงอย่างเดียวมาที่การทำบุญของท่านกันบ้างค่ะ ช่วงนี้หากท่านมีโอกาสได้ทำบุญแนะนำให้ท่านทำบุญที่เกี่ยวกับการช่วยเหลือคนที่ลำบากตกทุกข์ได้ยากไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ช่วยเหลือสัตว์เลี้ยงที่เจ็บป่วยและไม่มีคนดูแลทำบุญที่เกี่ยวกับโรงพยาบาลบริจาคอุปกรณ์การ ทางการแพทย์หรือว่าการศึกษาบริจาคโลงศพ หรือหากท่านนั้นสะดวกที่จะทำบุญในรูปแบบใดท่านสามารถทำได้เลยนะคะขอให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ